แม่อายเดินทางเด้อเด้อ
จ้า
อืม
เดินทางปลอดภัย
ถ่ายอีกแล้วเลย
เออ
อะไร
ไปแล้วค่ะ
อะไรบ้าง
เขาขนมมี
เดี๋ยวนิวนอนห้องนี้ก็ได้ เดี๋ยวนิวเอาของออกมาห้องนี้เองไม่เป็นไรแต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ ก็บอกไปหาแยกหาเรื่องอยู่
เออเดี๋ยวทำไหมทำไหม โอ้นี่
ลูกน้องสนุกเราก็ happy
พี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวตอนนี้พี่ไม่คิดอะไรเลย
อ๋อเดี๋ยวรถเขาออก
ซอ
ถูกเขาได้นะ
บอสจะกินก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้อย่าบอกกินอย่างแล้ว
ใช่
นี่แม่แตนก็จะไปส่งนะครับ ส่งพี่บอยขึ้นรถ
เอาได้ไปตีข้างหลัง
หืม
อัดยายอัดยายอัดยายซื้อขนม
อันนี้ให้ให้คุณแม่ซื้อขนมนะครับ
ค่ะ โอ้
อื
ขอบคุณ
ม
ลองเพลงมาหันได้ลองเพลงมาหันได้ทิปจากเพื่อนไปเลย
อืม
ยาย
ได้ยินค่ะว่าแม่ไม่ไม่ได้ส่วนแบ่งค่ะ วันนี้ก็เลยแบบว่า
อืม
เออเอาให้แม่
อืม
บ่มีหุ่น
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ เอาแม่นมกับซุปเปอร์ไซน้องทอง
เอาแม่นุ่มอยาก
มาแม่
อยากได้ moment moment น่ารักไปฝาก
แม่ แม่หูจักโครงการคนละครึ่งบ่
อืม
บ่บ่เกี่ยว แม่โครงการคนละครึ่งของก็มีเด้
เดินทางปลอดภัยนะคะ
โชคดีโชคดี แม่สวัสดีค่ะ จ้า เดี๋ยวสิกลับมากินแกงมาใหม่เด้อ เออเออเออบ่อึดทำไม ไปกรุงเทพไปที่นึงทำไมกูเง่าคาแขนนี่
บอสไปแล้ว พี่น้องบอสไปแล้วพี่น้อง บอสเดินทางคืนนี้ไปที่อุบลราชธานีนะครับอำเภอพิบูลมังสาหาร ผู้ใดอยู่ใกล้กะอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้บอสกับซอนะครับ เย็นนี้เจอบอสกับซอแน่นอนที่อำเภอพิบูลมังสาหารด้วยพี่น้อง